ฮะ อยู่ อยู่ใจโล ใจโล อ๋อที่ก็ลูกปลาอะไรเงี้ยนะ โอ้วาย พร้อมไหม ไม่พร้อม
ป่ายางครับ
ถ่ายคลิปไหมไปยังอะไร
ป่ายางอันนี้อันได้
อันซ่า
ไปเดี๋ยวได้ เอาเต็มปาก
ตีเต็มปากเลย
เอาเลยครับ
งานสาสไป
ครบนะ
ติดใจเนี่ยมาก็ปีอยู่ โอ้โหอัดร้อยบะอัดร้อยบะนี่ ใช้เดียวกันนะหันษาเมื่อกี้ก็หันษา แต่เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้กดกล้อง ตอนนี้กด นี่ ใกล้เคียงกันเลย สองแต้มใกล้โทรไปกันเลยนะ พี่ไม่ป้าตุ้งดิ ฮะ โนใส่ชอบน้องมันเวลาป้าตุ้งเองไม่มัน เวียนหน้ากันเหนื่อยแต่ที่ พอลากวักเปื่อนละมัน ก็มันไม่ต้องเหนื่อยกับตื้อปลา นี่ เทลฟ็อกมินิ มาตามต่อ มาอีกหนึ่งแต้มใช้ดีไปเลย รุดเลยอ่ะ เน่งๆปรุงมากัดใช่ไหมหรือว่าก็บึ้งก้ามาจากไหนหน้าจ๊ะ